ก็มีเพื่อนหลายๆท่านนะคะ ที่สอบถามนกมาว่าตอสามเหลี่ยมแบบไหนที่สามารถนำมากราฟไม้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ นกจะขอแชร์จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่กราฟแคคตัสมา ยกตัวอย่างความยาวของตอนี้นะคะ ยาว 6 นิ้ว จะใช้กราฟได้หรือยัง ก็สามารถทดสอบง่ายๆโดยการบีบหัวเขาด้านบนแบบนี้นะคะ บีบแล้วยังอ่อนแบบนี้นะคะ แบบนี้คือยังไม่สามารถที่จะใช้กราฟได้ เพราะว่าอ่อนไปค่ะ เดี๋ยวไปดูตอถัดไปนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะความยาว 5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่าแก่หรือยังนะคะ อันนี้คือบีบแล้วไม่ไปไหนเลย บีบแล้วยุบได้นิดหน่อย แบบนี้คือเหมาะที่จะนำไปกราฟได้แล้วค่ะ เพราะว่าตอแก่แล้วนะคะ ตอที่กราฟได้ไม่สามารถจะดูที่ขนาดความยาวได้เสมอไปค่ะ แนะนำให้ดูที่ความอ่อนแก่ด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ อย่างมาดูตอนนี้นะคะ ตอแค่ 4 นิ้ว ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะว่าบีบเนี่ยแทบจะไม่ขยับหากันเลยนะคะ ระหว่างเขาเรียกว่าพูเนาะ สันพูนะคะ ไม่ขยับหากันเลย อันนี้คือแก่แล้วสามารถกราฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตอกันนะคะว่าขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดไล่เลี่ยกัน ทดสอบดูค่ะ บีบแล้วขยื่นหากันแบบนี้คืออ่อนนะคะ ยังไม่สามารถที่จะนำไปกราฟได้ค่ะ ต้นที่อ่อนแบบนี้นะคะ ยังไม่สามารถกราฟได้ เพราะว่าถ้าเรากราฟแล้วเราลงปลูกนะคะ รากของเขาเนี่ยก็จะดูดอาหารส่งให้แค่ตอค่ะ ยังไม่ส่งให้หัว สรุปก็คือตอที่สามารถกราฟได้นะคะ ไม่เสมอไปที่เราจะวัดที่ขนาดว่าจะยาวเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ความอ่อนแก่ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ ก็สามารถใช้กราฟเร่งการเจริญเติบโตได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูตอที่เล็กกว่านี้ที่นกใช้นะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วโผล่ขึ้นมานะคะ ก็ประมาณ 4 นิ้วค่ะ ก่อนที่จะปลูกนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ส่งได้ดีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนหลายคนก็เคยถามนกมาเยอะเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงชอบกราฟตอสูงๆใหญ่ๆกันนะคะ ข้อดีของตอใหญ่นะคะ คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชอบเพราะว่าจะส่งหัวไม้ได้เร็ว หัวไม้ออกหน่อได้เร็ว ออกดอกได้เร็ว ขยายพันธุ์ได้เร็วค่ะ ข้อดีของตอ เล็กๆ เตี้ยๆ ก็มีนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะส่งได้ไม่เร็วเท่า แต่ก็ได้ความเป็นธรรมชาติดูไม่เก้งก้างนั่นเองค่ะ ตอยาวหรือว่าตอสั้นนะคะ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน อยู่ที่วัตถุประสงค์การนำไปใช้ ถ้าเราอยากให้หัวไม้โตเร็ว แตกหน่อได้ไว ออกดอกได้ไวนะคะ แน่นอนต้องเป็นตอที่มีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สูง จะได้เปรียบกว่า แต่ว่ามาพร้อมกับราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ ในขณะเดียวกัน ตอเล็กก็ใช้ได้เหมือนกัน ให้ความเป็นธรรมชาติดูไม่เก้งก้างไม่เกะกะด้วยนะคะ แต่อาจจะส่งหัวไม้ได้ช้ากว่าแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ